ผ้าห่มบัดนี้
แม่
ใส่ผ้าห่มมึงอยู่ไส
แม่
หึ ผ้าห่ม
แม่
ตกมามันหนาว
กำลังเปลี่ยนกระสุน กำลังเปลี่ยนกระสุน
กระโดด อืม Free Fire โอ้แม่งก๊อปปี้ Free Fire ว่ะ โดดเลย ก๊อปปี้ Free Fire ว่ะ ก๊อปปี้ Free Fire ชัดชัด เกมนี้ก๊อปปี้ Free Fire นิสัยไม่ดีหาก๊อปปี้เกมอื่น โอ้ หาก๊อปปี้เกมอื่น ตกมาคือผมตายเลยนะ ลงมาลงมาครับ อู้ลูกซอง อืมของแสบ เอ้ย เอ้ยทำไมลูกซองมันคืออยู่กันเนี่ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเคสีแก้ว
มาช่วยฉันเร็ว
รู้อยู่เพื่อนไม่ต้องก็ได้ เอ้ย ตอนนี้ผมตอนนี้กูอยากได้ลูกซองมากๆ รู้อยู่ เคยเล่น Free Fire มาก่อนใจเย็นก็ได้อันนี้แค่มีอันนี้แค่เฉยๆแล้วขึ้นไปยังไงอ่ะ ไม่ใช่ ทำแบบขึ้นไปยังไง เรามีบันไดให้ขึ้นดูใช่ไหม อย่าปล้นดาวคุณนา เดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องบินกำลังจะมา ระวังบนท้องฟ้า
โอ้ What the fuck is that? What is that? ได้ของเพียบเลย เรา ชุดตัวเอ็มมาแล้ว อืมชุดตัว ผม ไม่ทันไม่ตัวจักตัวเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไรเลยไรอะ ไร เห็นหน้าเพื่อน กูเห็นเหมือนหน้าเห็นหน้าไปไหนอะ เห็นแวบๆอยู่นะ โอ้ ไอ้นี่หลบซ่อน หลบซ่อนของจริงนะเองเนี่ย ไม่เห็นหน้าเพื่อน อย่างนี้อย่างนี้ เอ้ยทางไหนวะทางไหนวะ เฮ้ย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 ทางไหนวะ
ได้โปรดใช้ดาวเรียกฉันกลับมาด้วย
มันอยู่ทางไหนวะคุณ คุย นึกว่าจะอยู่ทางไหนซะอีก เรื่องค่อยเก่งว่ะ โอ้
ระวังโซนปลอดภัยใหม่กำลังเกิดขึ้น
พอดีผม อืม พอดีไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง เพราะว่ามันไม่มีให้ดู มันไม่มีให้ดูศัตรู ฮิฮิโทษที โทษทีครับ โทษที
เริ่มจับคู่
โทษทีเพราะว่าผมกาก กากยังไม่พอ เล่นอันนี้แล้วกันโอ้ แมปที่ผมอยากเล่นเนี่ย อืมน่าจะเป็นโอ้ ห้องแบบนี้น่าจะดีนะ
เริ่มการแข่งขัน
เขียวคือไอ้ทำไมเปลี่ยนปืนให้ผม เฮ้ย เชี่ย เบื่อทำไม
มาช่วยฉันเร็ว
โอเค
มี sniper
อือ
โจมตี
อ๋อคุณดูแล้วดูแล้ว เข้าใจความหมาย
ฉันบาดเจ็บแล้ว
ผมใช้สไน
มี sniper
ไม่รู้ รับรับ
โจมตี
อ๋อเหี้ย แต่ก่อนจะใช้ปืนมาทำไม อันนี้พวกก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ
มี sniper ถูกโจมตี
เอาเฮ้ย ใช้ปืนพ่องอะไรวะ
มาช่วยฉันเร็ว เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
เอาเฮ้ย โอ้แมวเอ้ย ผมเริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะ
โอ้เจ็บจัง ฉันบาดเจ็บแล้ว
ใจ
มี sniper
ดีอือ
มาช่วยฉันเร็ว ช่วยฉันเร็ว
เอาเฮ้ย ไอ้เจ้านี่มันเป็นใครวะทำไมยิงแม่
ถูกโจมตี มี sniper
ทำไมมึงมาบังกูวะ
โอ้เจ็บจังมาช่วยฉันเร็ว
ไอ้เพี้ยนบังกูทำไม บอกให้อย่าบังไง
ถูกโจมตี ฉันเจ็บแล้ว
เอาเฮ้ย
ถูกโจมตี
โอ้มันยังไม่เป็นเลย นานไหมนะเนี่ยมันยังไม่เป็น ทำไมคือเปลี่ยนโปรไม่พอมาก ปืนที่ผมไม่ถนัดซะด้วย
มีศัตรู
อื้อ
เจ็บแล้วฉันบาด
ยังไงครับยังไงพี่
ฉันบาดเจ็บแล้ว
ผมไม่เข้าใจ ถามกูหน่อยแบบยังไง มือใหม่ยังแบบมือใหม่
มี sniper
โอ้ยเพี้ยนหยุดหยุดหยุด หยุด
ถูกโจมตี
พอร้องอู้หัวแล้ว
จังมีคนยิง
แม่ ผมโอ้ได้ปืนผมแล้ว กว่าจะได้จะบอกเลยบุญ ผมบอกความเดียวว่าบุญ กว่าจะได้จะบอกเลยบุญ
มีศัตรู เป้าหมายอยู่ตรงนั้น แล้วถูกโจมตี
โอ้อุตส่าห์ทำอู้แม็กซิเจ็ด อ๋อเข้าใจละ โดนกูแน่
มีศัตรู ถูกโจมตี
เอเคเหรอ
มีคนยิงฉันอยู่
อืเดี๋ยว อ๋อ เช็คดูว่า
มีศัตรู ยิงฉันอยู่
ลูกทรง
มาช่วยฉันเร็ว
เชี่ย เชี่ย
ถูกโจมตี
เชี่ย เสร็จกูเอเค
มี sniper มีคนยิงฉันอยู่
ไม่ไม่ไม่ เชี่ยปืนรังสี
บาดเจ็บแล้ว ถูกโจมตี
อืมเดี๋ยว
พบศัตรูแล้ว เจ็บจัง กำลังเปลี่ยนกระสุน เป้าหมายอยู่ตรงนั้น แล้ว Double kill
เดี๋ยวเห็นนะเพื่อน
กำลังเปลี่ยนกระสุน ถูกโจมตี มี sniper กำลังเปลี่ยนกระสุน ฉันบาดเจ็บแล้ว
โอ้ปืนอะไรปืนใหม่ เจ๊ปืนใหม่ว่ะ
พบศัตรูแล้ว มีคนยิงฉันอยู่
เอี่ย ถึกลอกสังหาร
กำลังเปลี่ยนกระสุน มี sniper มาช่วยฉันเร็ว โอ้เจ็บจัง โอ้เจ็บจัง มีศัตรู
เดี๋ยวนะ อือ
มาช่วยฉันเร็ว
อืออือ
เปลี่ยนกระสุน มีศัตรู
อือ
เจ็บจัง มาช่วยฉันเร็ว
อือ เอเคทำไมแรงจังวะ ยิงหัวแม่งตายเลยเอเคเนี่ย ครับโอเค
มีศัตรู ช่วยฉันเร็ว
เป็นพ่อเลยว่าโคตรแรง เราไม่เจอกันใหม่แล้วครับ โอ้ปืนอะไรวะโคตรแรงอ่ะ ยังไม่รู้อะไรเลย แม่งก็โดนฆ่าตายแล้ว บาย